โอเค เดี๋ยวผมจะถอดให้เบิ่งพร้อมกันครับ จะให้ดูพร้อมๆกันครับ กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นเครื่องของคุณเดี๋ยวเบิ่งก่อน คุณอย่างนี้ชื่อเพิ่นลืมแล้ว ยุทธพงศ์คุณยุทธพงศ์ เครื่องของคุณยุทธพงศ์อยู่หนองบัวลำพูครับเดี๋ยวว่ามันส่งมาซ่อมอันนี้เพิ่นส่งมาฮอดผมตั้งแต่หลายมื้อแล้วครับแต่นี่ผมซ่อมตามคิวนะพี่น้องเพราะว่าเครื่องไอ้ส่งมาให้ผมซ่อมมันก็หลายเนาะอย่าว่ากันเด้อว่าซ่าเด้อ เดี๋ยวสิ คุณยุทธพงศ์เด้อคันอยู่คันเบิ่งอยู่ก็ให้เบิ่งพร้อมๆกันเลยครับแล้วก็ผมก็สิแนะนำนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับการผสมน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิบอกต่อจากนี้ก่อนแต่ว่าสิเบิ่งผลงานก่อนคนยังสิบอกการผสมน้ำมันอีกทีหลังเนาะ
Okay.
นี่คือไอ้ผลงานที่ว่า มันเกิดขึ้นนะครับสิเบิ่งแก่จอครับพี่น้อง นี่ครับ ผมไปถอดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าเบิ่งครับถอดออกมาครับถอดออกมา อันนี้คืออาการของเครื่องสตาร์ทบ่ติดเร่งบ่ขึ้น นะครับ แล้วก็ดังบูดบูดวอดวอดแวดแวดที่นะพี่น้อง ครับ ถอดออกมาแล้วครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผลงานครับ ลูกสูบเบิ่งไว้เลย เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้เบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งกันชัดๆ นี่ครับผมเดี๋ยวสิขยับกล้องขึ้นอีกจักหน่อยหนึงเนาะชึบนี่ครับ นี่ครับผม นี่คืออาการ ของลูกสูบ ที่ว่า หมดสภาพครับผมเห็นบ่พี่น้อง แหวนตายครับ ลูกสูบไปหมดเลยครับนี่เห็นบ่นี่ครับ หมด ไอ้นี่คือผลงานของการใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็อัตราส่วนผสมน้ำมันที่ไม่ลงตัวแล้วก็ใส่น้ำมัน ของเกรดคุณภาพที่บ่ค่อยดีนะครับ ผมสิเป็นซี่นะที่มาฟัง ผมสิพยายามมองตรงนี้ แทบทุกคลิปก็ว่าได้นะครับนะขัดเกี่ยวกับการพาเครื่องการถอดไอ้เปลี่ยนชุดเสื้อสูบเว้นลูกสูบนะครับ ผมสิมักบอกผสมน้ำมันนี่ผสมน้อยเกิน ที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องแล้ว ก็บางที่ใส่น้ำมัน ไอ้ เป็นน้ำมันบ่ดีเนี่ยแล้วก็ถึงที่ผสมอัตราส่วนที่ลงตัวอยู่ก็แล้วแต่ ก็เป็นได้คือกัน เพราะว่าบางที่น้ำมันซื้อมานั่นเป็นน้ำมันบ่ดีนะครับ อาจจะเป็นน้ำมันที่ว่าเจือจางด้วย พวกน้ำผสมมาหลายอย่างที่นะครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งน้ำมันที่ว่าเพิ่น เติมเครื่องนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งน้ำมันที่ว่าผมเทออกจากถังนะครับนี่ครับ เทออกจากเครื่องนี้แหละพี่น้องนี่คือน้ำมันแก๊สโซฮอล์95เอ้ยบ่แม่น95แก๊สโซฮอล์ไอ้91สีเขียวครับ ซึ่งผมว่าสิมาย้ำว่าจำว่าผมบ่แนะนำอยากให้ใส่เป็น91สีเขียวนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ว่า มันใส่กำลังหลายแล้วก็ คันเป็นเครื่องแรงอัดหลายจังเครื่องตัวนี้เนี่ยนิเวส6688i นี่เป็นเครื่องที่ว่าขบูใหญ่แรงอัดเขาสิหลายครับเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ใส่กับเครื่องตัวนี้นี่ต้องเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับผมนะครับไอ้บางที่น้ำมัน บางทีนะครับ บางทีว่าเฮาซื้อน้ำมันมานี่เฮาผสมอัตราส่วนที่ลงตัวอยู่ก็แล้วแต่ก็มีสิทธิ์เป็นได้นะครับ คันเป็น 91 จังซี่นะครับนะ ถึงเจ้าได้ใส่น้ำมัน 2T ของดีก็แล้วแต่ คันน้ำมันเบนซินบ่ดีก็เป็นได้คือกันครับผม บางทีมันอาจสิบ่เป็นถังแรก มันอาจสิเป็นได้หลายถังนะครับ หรือว่าในระยะยาวมันสิเป็น มันสิเริ่มสึกหรอทีละนิดทีละหน่อย ทีนิดทีหน่อย มันสิเป็นไปเรื่อยๆดอกพี่น้องนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นไอ้เบนซินแท้ๆ ถ้าเบนซินแท้ๆไม่มีให้ใช้เป็น 95 สีแดงนะครับนะ สำหรับเบนซินอันที่ว่าสิเติมเครื่อง แล้วก็วิธีการผสมน้ำมัน เดี๋ยวผมสิเบิ่งเลยมา เพื่อคลิปสิได้บ่ยาวครับ ไอ้มันสิมีแนวตวงวัดซีซีนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมสิมี อันนี้มันเป็นแนวใส่ยาฆ่าหญ้าผมเนาะ <laughs> สมัยตะกี้นะครับ มันสิมีซีซีเขียนไว้ด้านข้างครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ครับ บ่มั่นใจว่าแนมเห็นบ่นี่ครับ ด้านในครับ เป็นซีซีขึ้นมาครับ ผมสิใส่อยู่ไอ้น้ำมันเบนซิน 1 ลิตรเนี่ยพี่น้อง น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร ผมสิใส่น้ำมัน 2T อยู่ที่ประมาณ 40 แล้วก็ 40 50 45 50 บ่เกิน 50 ซีซีครับ แต่ว่าส่วนมากผมสิใส่อยู่ประมาณ 40 แล้วก็บ่เกิน 45 ซีซีนะครับผม ไอ้บัดทีนี้สมมุติว่าคันบ่มีแนววัดซีซีเฮ็ดจั่งใด ผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นฝาแกลลอน ฝาแกลลอนน้ำมันเครื่อง 5 ลิตรแบบนี้ครับ นี่นะ มันสิใกล้เคียงนะครับผม นี่นะ หนึ่งฝานี่ที่เทียบเท่าอยู่ที่ประมาณ 30 ซีซีนะครับผมนะ คันใส่ฮอดสองฝานี่มันสิเป็น 60 ซีซีนะครับ ผมสิแนะนำให้ใส่อยู่ประมาณหนึ่งฝาครึ่ง บ่ให้เกินสองฝานะครับ คันสองฝานี่มันก็ถือว่าหลายเติบนะพี่น้อง ถือว่า 60 ซีซีต่อน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรนี่ถือว่าหลายเติบเด้ คันหนึ่งฝาครึ่งนี่มันสิอยู่ที่ 30 40 45 เนาะ แม่นบ่ สิอยู่ประมาณ 45 ซีซี ใส่สองฝา ผมสิใส่อยู่ฝาครึ่งสองฝา ฝาครึ่งสองฝาอยู่ประมาณนี้ครับ มาที่นี่ ผู้คนว่าคือบ่ให้เอาแบบมาตรฐานเลย สิเอาฝาครึ่งหรือเอาสองฝากันแน่ อันนี้มันอยู่ที่เครื่องนำพี่น้อง เครื่องยนต์แต่ละเครื่องแต่ละนี่แรงอัดมันจะไม่เท่ากันครับ อันนี้ผมบอกตามประสบการณ์ผมนี่ ผมไม่ได้พูดตามไอ้หลักการวิชาการเด้อที่บอกฟัง การหลักวิชาการมาฟังก็อย่าเพิ่งอันฮากแตกใส่ผมนะครับ <laughs> ผมบอกตามที่ผมใส่มานะ มันสิพอดีนะครับ
โอเค
มาที่มาเว้าเรื่องการผสมน้ำมันกันพี่น้อง ผมสิลองให้เบิ่งเด้อ ผมสิเอาน้ำมันไอ้เบนซินนี่ใส่นี่นะ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเป็นน้ำมัน 2T นะ ผมสิใส่อันนี้อยู่ที่ 30 ซีซีนะครับผม มา ผมสิใส่ 30 ซีซี ผมเห็นผู้เดียวเด้อพี่น้อง ผมแนมเห็นนำผมดอกว่ามันตัวหนังสือมันน้อยครับ จึ๊บ นี่ครับผม ผมสิให้เบิ่งน้อยหนึ่งครับ บ่มั่นใจว่าสิแนมเห็นบ่ นี่ครับ นี่คือเลข 30 นะครับ นี่อยู่ซื่อนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวผมหาหนังสือเบิ่งก่อนครับ หาอะไรชี้ดูก่อน นี่คือ 30 ซีซีนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาที่ผมสิเอาอันตัวนี้ไปเทใส่ฝาแกลลอนน้ำมัน 5 ลิตรเบิ่งเด้อครับ มันสิพอดีครับ มันสิใกล้เคียงที่สุด ว่าไง มันสิใกล้เคียงนะครับ เบิ่งเด้อ จื๊บ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ที่ได้ว่ามันสิเต็มพอดีเลยครับ อันนี้บ่เห็นบ่ สิเต็มพอดีเลย เดี๋ยวเทใส่คืนก่อนมันสิเหี่ย <laughs> นี่คือ 30 ซีซีนะครับพี่น้อง มาที่นี่กัน ก็คือยังเว้าฟังเมื่อกี้นะ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ ถ้าฝาครึ่งก็สิอยู่ประมาณ 45 ซีซีครับ 30 เพราะว่าสองฝามัน 60 เนาะ 30 กับ 40 อันนี้แบ่งครึ่งก็เป็น 5 เนาะ 45 นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก็สิใส่ของใหม่ให้เด้อครับเด้อ คุณยุทธพงศ์ครับ อันนี้เป็นชุดเสื้อสูบไว้ลูกสูบอันใหม่ครับผม เดี๋ยวก่อนสิจบคลิป เดี๋ยวบอกอีกหน่อยหนึ่งก่อน เมื่อกี้นี่ผมลืมบอกไปจ้ะละ แต่ก่อนนี่ผมเคยทำคลิปแนะนำวิธีการผสมน้ำมันเบนซินละ 2T นี่ 2T ผมแนะนำให้ใส่ 30 ซีซีแม่นบ่ อันนั้นนี่มันหมายถึงน้ำมันหัวเชื้อเด้อพี่น้อง น้ำมันหัวเชื้อ 2T นะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นที่ใส่หลายบ่ได้นะครับผมนะ บางทีเดี๋ยวสิมีคนคอมเมนต์มาใต้คลิป มาดราม่านะครับ ดราม่า เราถึงบ่ไหว แล้วก็ <coughs> บางทีบางคนผมก็แนะนำให้ใส่ถึงสองฝาก็มีครับ สองฝาอันนี้นะ นี่ครับ สองฝาแกลลอนน้ำมัน 5 ลิตรนะครับ สองฝา หรือสองฝาครึ่ง แต่ว่าสองฝาครึ่งนี่ผมว่ามันหลายโพด สองฝาเนี่ยก็สิพอดีนะครับผม สองฝานี่มันสิเหมาะสำหรับพวกเครื่องที่ว่าใช้งานหนักๆนะครับผม ใช้งานหนักๆ ใส่มัน 2T ที่เข้มข้นแน่นอน เวลาสตาร์ทเครื่องให้ควัน มีควันออกจักหน่อยที่ดีนะครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่และมือเก่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีหยังดีผมสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวขอตัวประกอบตัวนี้ก่อนครับ ครับผม